เว็บไซต์สนุก ดอท คอม นำเสนอข่าวกู้ภัยเล่านาทีช่วยชีวิตหญิงคลอดลูกบนรถ หลังชาวเน็ตแห่ถามถึงตัวเลขทะเบียนรถหวังจะเอาไปลุ้นหวย งวดวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้ ในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมามูลนิธิร่วมกตัญญูจุดหล่มสัก ได้แพร่ภาพและโพสต์วิดีโอในขณะที่ออกไปให้ความช่วยเหลือหญิงใกล้คลอด แต่ปรากฏว่าหญิงคนดังกล่าวได้คลอดก่อนที่รถกู้ภัยจะไปถึง และเมื่อได้ไปถึงก็ได้ช่วยเหลือทำการคลอดลูกทั้งแม่และเด็กปลอดภัย โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงเวลาประมาณ สามทุ่มของคืนวันที่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมา หลังจากการโพสต์ข้อมูลได้มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชมเป็นอย่างมาก หลายคนพยายามสอบถามเลขทะเบียนรถกู้ภัยคันดังกล่าว เพื่อจะนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงตามความเชื่อ จากการสอบถามนางสาวกันพัฒสอนจันทรภักดี อาสามูลนิธิร่วมกตัญญูที่ทำคลอดให้กับหญิงดังกล่าว เปิดเผยว่าหลังจากได้รับแจ้งว่ามีหญิงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ท้อง เจ็ด เดือนมีอาการปวดท้องที่หมู่ สิบสอง ตำบลท่าอิบุญ อำเภอหล่มสัก จึงรีบออกไปให้การช่วยเหลือพร้อมกับประสานงานกับหน่วยกู้ชีพโรงพยาบาลหล่มสัก ระหว่างทางได้รับการแจ้งเพิ่มเติมว่าเด็กทารกได้โผล่ส่วนหัวออกมาแล้ว เมื่อไปถึงบ้านจึงรีบเข้าทำการช่วยเหลือ โดยการทำคลอดปรากฏว่าเป็นเด็กผู้ชาย เด็กดิ้นและแข็งแรงดี จึงได้ล้างเนื้อล้างตัวเด็ก พร้อมทั้งใช้ผ้าห่อเพื่อให้ความอบอุ่น แต่ไม่สามารถตัดสายสะดือได้ เนื่องจากจะต้องใช้กรรไกรที่สะอาดและผ่านการอบฆ่าเชื้อแล้ว ไม่เช่นนั้นจะทำให้ทารกติดเชื้อได้ จึงได้ใช้ผ้าสะอาดมัดและห่อสายสะดือไว้กันการติดเชื้อ จากนั้นได้วางเด็กไว้ตรงหน้าท้องของคุณแม่ และใส่เปลรถเข็นนำขึ้นรถ จากนั้นได้แจ้งให้โรงพยาบาลหล่มสักนำรถออกมารับโดยนัดเจอกันระหว่างทาง เมื่อรถพยาบาลหล่มสักเข้ามาจอดเจอกันแล้ว ก็ได้นำเครื่องมือมาทำการตัดสายสะดือ และดูแลทั้งแม่และทารกจนปลอดภัย จากนั้นก็ได้ทำการเปลี่ยนถ่ายไปขึ้นรถของพยาบาล เพื่อนำไปดูแลที่โรงพยาบาลหล่มสักต่อไป หลังจากที่เจ้าหน้าที่ของมูลนิธิได้โพสต์เรื่องราวไปแล้ว ปรากฏว่ามีผู้สอบถามเข้ามาอย่างมาก ถึงเลขทะเบียนรถ เอาละครับ ถึง ถึงไฮไลท์สำคัญแล้วนะครับรถคันที่ออกไปช่วยเหลือเนี่ยเป็นรถพยาบาลมือสองซื้อมาจากโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ตอนนี้กำลังทำเรื่องขอทะเบียนใหม่ แต่เลขทะเบียนเก่าก็คือ เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์ ส่วนสถานที่ไปรับก็คือบ้านเลขที่ ยี่สิบสี่ หมู่ สิบสอง เวลาคลอดของเด็กคนนี้คือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ กับตัวเลขชุดนี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ